ครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมเซียนกบในช่องกบพาลุยครับผม วันนี้ออกไปหากบหาอึ่งเหมือนเดิมครับ ไปบนเดิมที่ได้ครับเมื่อวานครับผม เมื่อคืนเนี่ย นี่ ก็ฝนตกมาตอนประมาณสักเที่ยงบ่ายโมงอยู่ครับ ไม่ค่อยแรงเท่าไรหรอก แต่ก็จะออกไปดูครับผม ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ครับผมวันนี้ โอเค เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ ครับ เจอกบตัวแรกครับ นี่ครับ โอ้ย ครับ กบตัวผู้ครับ ก็โอเคครับผม ถือว่าได้เนาะ เอาเก็บครับ ครับได้มาแล้วครับปลาหมอตัวแรกครับผม ตอนจับไม่ถ่ายดูครับผมเพราะว่าต้องใช้สองมือครับ จับโคตรยากอะ <laughs> ปลาหมอ โอเคเก็บครับ ตัวที่สองครับผม ตัวที่สองก็มาแล้วครับ โอเคจะไปเรื่อยๆครับหลายอยู่ คู่ครับตัวใหญ่คู่ครับตัวน้อยครับผม ผมจะตัวใหญ่เนาะ ให้ลองมือเดียวดูกี่ได้ไหม ลองมือเดียว ค่อยๆทำอย่างนิ่มหนู เรียบร้อยครับผม ได้ครับ นี่ ครับตัวใหญ่ครับผม โอเคเก็บครับ ครับมาเจอเต่าครับ เดินมาเต่า <laughs> เต่าน้อยครับ ไม่ทำไมมันนะครับถ่ายดูเฉยๆครับผม โอเค ไปหาปลาต่อครับ ครับเจอปลาช่อนตัวนึงครับผม น้ำแห้งมืดครับไปไหนไม่ได้หรอก โอเคครับ นั่นนั่น ลง ลง ลงน้ำดึกจ้อย อ้าว ลึกกว่าเก่าอีกครับขออนุญาตใช้สองมือครับจับไม่ได้ครับ ในที่สุดก็เซ็ตผมครับผม <laughs> ไปไหนไม่ได้หรอกครับน้ำนิดเดียว หาไปเรื่อยครับผม เห็นเรื่อยอยู่ครับโอเค เก็บครับ ครับเจอครับ ปลาดุกครับผม นี่ครับปลาดุก โอ้ปลาดุกนาใส่สวยครับ นี่ ว่าแล้วมันต้องมีขึ้นมาเพราะว่า ปลาหมอปลาช่อนขึ้นมันต้องมีปลาดุกครับผม โอเคจับครับ นี่ครับ เอาถุงตักเอาครับผม จับยากครับเอาถุงตักเอา โอเคต่อครับ นี่ครับได้มาตัวนึงครับผม พี่ได้หลายตัวแล้วครับไม่ได้ถ่ายดูครับผม ตัวนี้แม่ใหญ่ครับ ได้ถ่ายครับผมนี่ ไข่เต็มท้องครับโอเคเก็บครับ ครับ <coughs> จะได้แม่ใหญ่ขึ้นมาอีกแม่นึงครับผม เมื่อกี้ตรงนู้นมันขุ่นครับ ก็เลยหยุดหาแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวให้มัน นั่นก่อนจะไปดูกบตรงนู้นก่อน เดี๋ยวกลับมาครับผม ให้มันน้ำมันใสก่อนครับ ครับเปลี่ยนแผนครับผมหา กบไม่ได้ครับเดี๋ยวตะพูตัวหนึ่งครับผม ก็เลยว่าเปลี่ยนแผนว่าจะหา ปลาบืนครับผม หาปลาบืนสักคู่ครับเดี๋ยวก็จะได้กลับแล้วครับผม โอเคไปลุยกันเลยครับ ครับ ครับผมมาเจอปลาช่อนครับตัวหนึงครับผมนี่ ต้องจับตายครับผม อย่างกระติกยิงอย่างเดียว <laughs> โอเคเดี๋ยวจัดการกันครับ เรียบร้อยครับ ลงน้ำลึกครับผมถังลึกถังคุณครับ <laughs> โอ้ โอเคครับผมผมเดินมาเนาะ ก็เลยขุ่น หาไม่เจอครับ หาตัวต่อไปครับ เจอปลาช่อนอีกตัวนึงครับตัวนี้งามกันครับผม ดูตัวนี้งามครับ ต้องจับอย่างละม่อมครับผม โอ้ ไม่ได้หลายตัวหรอ ผมก็งง ผมว่าผมจะพกมีดมาแล้วผมไม่ได้เอาพกมา เสียดายครับผม ไม่แน่แล้วพรุ่งนี้เอามีดมา หาปลาโดยเฉพาะครับพรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกเนาะ โอเค จัดการก่อนครับ ครับ ตัวนี้น้ำตื้นครับ เลยจับได้ครับผม โอ้ยกว่าจะได้ โอเคสวยครับตัวนี้ เก็บครับ ครับเจอปลาดุกอีกแล้วครับ ปลาดุกอีกตัวหนึ่งครับ โอ้สุดยอดเลยว่ะ สุดยอดเลย น้ำตื้นๆครับไม่มีปัญหาครับผม โอเค จับครับ ครับ เห็น แมงดาครับผม จับนี่ แมงดาแมงดา ดานาครับผม โอเคเก็บครับ นี่ครับ ปลาดุกเหลืองอลามเลยครับโอ้ สุดยอดเลยครับ โอเค เก็บครับ หาต่อครับผม ครับผม นี่ครับ สามตัวครับ ปลาหมอครับ มีจับตัวใหญ่เนาะ จับตัวใหญ่ครับผม เอาตัวใหญ่ไว้ก่อนครับ <laughs> โอเค จับแป๊บ ครับ เจอปลาช่อนครับผม อาจจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วครับผม สุดเขตแล้ว กลับบ้านแล้วครับ เหนื่อยแล้ว โอเค จับแป๊บนึงครับ เรียบร้อยแล้วครับผม สุดยอดครับ อ่ะ เดี๋ยวเก็บแป๊บนึงครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันครับ ครับ สรุปผลงานครับผม ก็ได้หลายอยู่ครับ ได้ปลาดุกสองตัวงามๆ ครับผม ปลาหมอ ปลาช่อนครับ ไม่ชัดเนาะ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม เซียนกบในช่องกบพาลุยเลยครับ โอ้ แมงดาจะออก ครับผม กบพาลุยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ สวัสดีครับ กบพาลุยครับผม